ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาแกล้งปู่กันนะคะ เราโกหกว่าเอาไก่ FC มานะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ อันนั้นก็เป็นเถียงนาของปู่กันนะคะ
ให้เอาสองคนเลย
ปู่
ยัง ฮะ ยัง
ปู่สั่งไก่ FC ไว้วะนี่
ฮะ
ปู่สั่งไก่ FC ไว้วะนี่
FC หยัง
นี่
ยังไงเนี่ย
อันนี้ไก่ FC
ไผเอามา มึงซื้อติ
บ่ ปู่สั่งไว้วะนี่
ไม่ สั่งนำไผ
สั่ง
กูบ่ได้สั่งเลยล่ะ
เพิ่นว่าปู่สั่งไว้
กูบ่ได้สั่ง เอานี้ เอานี้ ของไผล่ะเนี่ย เฮ้ย
ปู่สั่งไว้เพิ่นนะ เพิ่นว่า เพิ่นเอามาให้เพิ่นนะ
ไผล่ะ
บอกปู่ไปเถอะแม่
เสื้อใส่กูบ่ฮู้
ลาเอามาให้
FC หยังวะ
สำเร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ